ถวายข้าวพระพุทธกันค่ะ นี่ ยำไข่เค็มทำเองนะคะ อ๋อ สวยไหมสวยไหม วันนี้ไม่ได้ ผ้าปูโต๊ะยังไม่รีด ต้องรีบนิดนึง เพราะยังไม่ได้รดน้ำต้นไม้ป่านนี้แล้วสายแล้ว โอเค ตามรู้ตามเห็นอาการของกายกับใจในปัจจุบันที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ต่อไปไม่แน่นอนเป็นทุกข์ควบคุมไม่ได้ นะคะ ถวายข้าวพระพุทธกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมังสุปเจนชนะสัมปันนังสาลีนังโภชนังอุทกังวลังพุทธัสสะปูเจมิ ข้าพเจ้าขอบูชาโภชนาอาหารพร้อมด้วยแกงกับและน้ำอันประเสริฐนี้แด่พระพุทธเจ้า เสสังมังคลังยาจามิ ข้าพเจ้าขอส่วนที่เหลือเป็นมงคลนี้จากพระรัตนตรัย ไม่ทานอย่างเล่นๆด้วยเห็นผิด ไม่ทานเพราะหลงติดรสอาหาร ไม่ทานเพื่ออวดโอ้โชตการ ไม่ทานแต่งสังขารให้โสภา แต่ทานเพื่อตั้งอยู่ได้แห่งกายนี้ ยังชีวีดำเนินไปในเบื้องหน้า เพื่อป้องกันความลำบากทางกายา เพื่ออนุเคราะห์พรหมจริยาประพฤติธรรม เพื่อระงับเวทนาเก่าให้เสื่อมหาย เพื่อไม่ทำเวทนาใหม่ให้เกิดซ้ำ เพื่อสะดวกแห่งกายไร้โทษนำ เพื่ออยู่ประจำเป็นผาสุกทุกคืนวัน ภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพพระเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสถีภวันตุเตขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเจอ สาธุ ทานข้าวอย่างมีสติสัมปชัญญะจะทานอะไรก็ได้อาหารนะคะ ถ้าขึ้นชื่อว่าอาหารไม่ว่าจะเป็นข้าวหรือว่าจะเป็นแฮมเบอร์เกอร์หรือว่า อะไรก็ได้ที่เป็นอาหารทุกมื้อเช้ากลางวันเย็น หรือคุณจะทานกี่มื้อก็ได้นะคะ ขอให้มีสติสัมปชัญญะเจริญสติไปด้วยนะคะ ตามรู้ตามเห็นไปด้วย คลิปนี้เป็นคลิปเล็กๆนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวจะลงไลน์ไม่ได้ <laughs> ก็อย่าลืมแล้วกันเหมือนกับว่าเตือนตัวเองนะคะ เตือนตัวเองทุกครั้ง แล้วก็ บอกตัวเองว่าต้องทำนะ ต้องทำนะ <laughs> อันนี้คือการบอกตัวเองนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นทำนะจ๊ะ บอกตัวเองแล้วนะ <laughs> โอเค แล้วก็แบ่งปันนิดนึง <laughs> บอกตัวเองบอกตัวเอง สาธุค่ะ คงรู้วิธีนะคะ เพราะบอกอยู่เสมอเลยว่า ชอบก็รู้ไม่ชอบชอบก็รู้ว่าชอบ ไม่ชอบก็รู้ไม่ชอบนะคะ จิตไม่เป็นกลางคือวางเฉยไม่ได้กับอาหารก็ต้องรู้ด้วย อย่างเช่นว่าโอ้โหอร่อยก็ชอบรู้นะคะ ไม่ชอบเค็มจัดหวานจัดไม่ชอบรู้นะคะ ว่าวางเฉยกับอาหารไม่ได้รู้ เพราะว่าของที่เขามากระทบหูตาจมูกลิ้นกายใจ <laughs> ถ้าชอบกับไม่ชอบดีทุกข์นะคะ แต่ถ้าเกิดวางเฉยได้อุเบกขาคือพ้นทุกข์แล้วค่ะ ตัวปัญญานะคะ ทุกอย่างเลย ถ้าเกิดมันมากระทบหูตาจมูกลิ้นกายใจแล้วเราอุเบกขาได้นะคะ วางเฉยได้เนี่ยพ้นทุกข์นะคะ เฉยกับมันได้นะคะ ก็อันนี้คลิปสั้นๆนะคะ <laughs> อย่าลืมเจริญสตินะ